วันนี้เราจะมาแชร์สูตร Dirty กันนะครับ เป็นสูตรที่เราทำทานเอง เริ่มจากนมสดก่อนเลย 100 ml ของเราใช้เป็น lactose free แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน จริงๆ สูตรโดยทั่วไปบางเจ้าเขาก็จะมีพวกวิปครีมอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้ตัวเนื้อนมมันแน่นขึ้น แต่พอดีปกติเราไม่ได้มีสต็อกวัตถุดิบตัวนั้น เราก็เลย ใช้แค่ตัวนี้แหละ คือนมสดกับตัวน้ำตาล แล้วเดี๋ยวก็จะไปแช่ช่อง freeze แต่ว่าอาจจะแช่นานนิดนึงประมาณ 30 นาทีอะไรเงี้ยครับ ก็คนให้เข้ากันก่อน โอเค เมื่อกี้เราก็แช่นมเป็นเวลา 30 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาทำกาแฟกัน ก็ปกติช็อตกาแฟเนาะเราใช้ทั้งหมด 18 กรัมในการชงปกติ แต่ว่าถ้าเป็น Dirty เนี่ยเราจะใส่กาแฟมากกว่าปกติ แต่ว่าไม่ได้ปรับเบอร์บด คือถ้าเป็นเคสบางร้านเนี่ยเขาจะใช้วิธีการปรับเบอร์บดแต่ใช้ปริมาณกาแฟเท่าเดิม เพื่อให้มัน เป็น over เนาะ อ่ะทีนี้เรามาบดกาแฟกัน ก็อัดไปล้นๆเลยนะครับ 22 กรัม ลองมาชั่งน้ำหนักก่อนได้ไหม ยังไม่ได้ เดี๋ยวขอเคาะนิดนึง ให้มันแน่นๆ แล้วก็อัดเข้าไปอีก ได้ไหม 24 อาจจะต้องปาดออกนิดนึงนะครับ 23อ่ะน่าจะใกล้เคียงละ 22.8 ไม่เป็นไรใกล้เคียง แล้วเราก็ distribute กาแฟนะครับ แล้วก็ เกลี่ยให้เรียบ มันก็จะล้นๆนิดนึงเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นแทมออกแรงนิดนึง โอเค มันก็จะแน่นประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะใส่หัวกรุ๊ปนะครับ โอเค มันก็จะแน่นๆนิดนึง แล้วก็เอานมออกจากตู้เย็นเนาะ แล้วก็เราก็กดน้ำแค่1ช็อตเนาะ คือเราใช้ basket double shot แต่ว่าใช้น้ำแค่1ช็อตพอ เพื่อที่จะลงชงเป็น ristretto ก็ความดันก็จะมากกว่าปกตินิดนึง แล้วก็กาแฟมันจะค่อยๆหยด อ่ะ เริ่มมาแล้วเนาะ หยดทีละนิดทีละนิดแบบนี้ เพราะว่าเราตั้งใจให้มัน over extract ก็จะเห็นว่ามีน้ำมันกาแฟออกมาแบบชัดเจนเลย เดี๋ยวไว้ โชว์ข้างนอกนะครับ พอดีตรงนี้มัน มืดนิดนึง เห็นเป็นลายเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ก็ชงจนกระทั่งครบ single shot เนี่ยครับ จะเห็นตัว กาแฟนะมันไหลมาตามนมด้านข้างเนี่ยเป็นลายสวยงามเลย แล้วก็พอครบ1ช็อตปุ๊บเราก็ให้มันหยุดได้ เท่านี้ครับ มันก็จะได้ Dirty อร่อยๆ พร้อมดื่มเรียบร้อย
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ